ครับผมสวัสดีครับเช้านี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ เราพามาที่สวนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ผลงานเสียมตั้งแต่วันที่มาเก็บเห็ดปวกเมื่อวันก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็ยังเห็นเห็ดก่ออยู่นะครับ ในสวนป่าเรา แต่ อดใจอีกนิดนึงนะครับ เราพามาสำรวจด้วยนะฮะ และวันนี้มีอะไรซ่อนอยู่ในสวนนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับของคนที่ เรามีสวนป่านะครับในพื้นที่ของเราเองนะฮะ แล้วก็ สวนป่าแปลงนี้ได้สร้างอาหารนะครับ ให้เรา มาตลอดทั้งปีนะครับ ในฤดูกาลหน้าฝนนะฮะ แต่วันนี้ภาพความสวยงาม นะครับ ในสวนป่าต้องเป็นแหล่งที่ ให้ความร่มรื่นให้อาหารนะครับ เป็นภาพที่ ผมมาดูแล้วนะฮะเมื่อเช้า เห็ดโคนครับ ดอกใหญ่สมบูรณ์มากเนื่องจากว่าโซนด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนด้านด้านท้ายแปลงจะเป็นดินที่สมบูรณ์มากนะฮะ นี่ครับ เป็นเห็ดโคนใหญ่นะฮะ ดอกใหญ่มากครับ นี่ฮะเกิด เต็มพื้นที่เลย ครับ ถ้าเห็น ดอกตูมก็มีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ นี่ดอกยังตูมๆก็มี ตอนนี้น้องดนอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะลูก ครับพอบางทีเราไม่เห็นเมื่อคืนฝนตกหนักครับฝนตกหนักมากเมื่อคืนนี้ นี่ครับ ได้ยินเสียงบุ้ยบุ้ยบุ้ยอยู่ข้างหลังนะฮะน้องดนฮะเนี่ย <laughs> นี่ครับ ความสวยงามครับ ทุกคนทำได้นะฮะ นี่ผมมากระตุ้น ด้วยการล่าเชื้อเสริมเข้าไปผมก็ไม่จริงๆแล้วก็คือความรู้สึกก็คือไม่ไม่ได้คิดว่าที่หลังจากการล่าเชื้อเขาอาจจะมีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้เรามาล่าเชื้อ กระตุ้นเข้าไปนะครับเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ย เกิดเต็มที่เลยครับ นี่ยังถือว่าน้อยอยู่นะฮะ นี่นะครับ เกิดกระจายเต็มพื้นที่ครับ คือปลวกเขา มีเส้นทางเดินของเขาอะนะฮะ โอ้โห เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับ นี่ฮะดอกยางตูมก็มีนะครับ นี่นะ วันนี้ชมเห็ดปลวกกันแบบยาวๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ระวังฮะตอนเดินก็ต้องระวังนิดนึง เกิดแบบเต็มพื้นที่จริงๆครับ โชคดีฮะรอบนี้คือเกิดอยู่ข้างในนะครับ เกิดอยู่ข้างในครับคนอาจจะไม่เข้ามาเห็นถือว่าเป็นโชคดี <laughs> หลายท่านก็คอมเมนต์มานะครับว่าเอ๊ะ ก็ไป ทำให้เกิดอยู่ใกล้ถนนมากใครเห็นเขาก็เก็บสินะครับเพราะเราไม่มีป้ายใช่ครับ มีป้ายถึงจะมีป้ายจะล้อมรั้วนะครับถ้า อ่าคนจะเอานะครับเขาก็อ้างสิทธิความชอบธรรมในการว่าเห็ดเกิดธรรมชาติเขาก็เก็บเอาเหมือนเดิมแหละครับ แต่นี่เราใช้ รั้วหัวใจครับผมนะฮะ นะครับเป็นสายมาจริงๆนะครับ เป็นสายมาเลยครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็ คุณ เราจะช่วงนี้เราจะเก็บภาพก่อนฮะสักครู่เดี๋ยวคุณพัชรีจะตามมานะครับ โอ้โหครับ ตอนนี้กล้องเห็นอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ผมเห็นนี่ โอ้ข้างใน นี่ครับ นี่นะ เยอะมากครับ เต็มเลยฮะ เรายังไม่เปิดครับเดี๋ยวจะเปิดตอนเก็บอีกทีนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนที่คุณวัชรีมาแล้วมาเก็บ ให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดาครับรอบนี้ เดี๋ยวต้องสำรวจ ดู ตัวบางทีต้องเดินเดินทางนั้นลูก เดินดูเลยนะตาให้ก้มดูพื้นแล้วก็เดินอ้อมไปตรง แถวพุ่มไม้นั่น นี่นะครับ ถือว่าเกิดเต็มพื้นที่จริงๆครับเกิดกระจายไปทั่วเลยนะฮะ นี่คือสื่อให้เห็นว่า ตอนนี้ ในพื้นที่สวนเราปลวกมีเยอะมากนะครับ เราเอาเชื้อมา ราดเสริมเข้าไปอีกนะครับเขาก็จะขยายเชื้อของเขาไปได้เต็มพื้นที่เลยนะฮะ ทุกคนทำได้นะครับ สภาพพื้นดินนี่เหมาะสมมากครับนี่เชื้อเห็ด เราจะเห็นเชื้อเห็ดเป็นระยะระยะอาจจะมีเห็ดที่ขึ้นแล้ว เราไม่ได้เข้ามาเก็บนะฮะเขาก็จะยุบลงไปนะครับเป็นเชื้อเห็ดต่อไป ครับผมสำหรับทริป นี้ก็พาชม แล้วก็ปิดท้ายที่ กลุ่มเห็ดสวยๆนะครับกลุ่มนี้ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามจนจบคลิปนะครับ ครับผมสำหรับทริปนี้ พาชมเพียงนี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายทำตอนที่ เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ไว้ติดตามกันตอนเก็บนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ